คำถามไหมครับ ถ้ามีคำถามผมไม่ตอบนะครับ เดี๋ยวมันหมดเวลาแล้วนะฮะ ก็หนังจบขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ผมมีสปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับ เรารู้จักเอาเมนทอสใส่โค้กเขาจะเอาเมนทอสใส่คาลสเบิร์ก นะครับ เอ้ยคาลเบิร์กนะครับ จะใส่เมนทอสเป็นไงนะครับ อันนี้คือเบียร์คาลเบิร์ก
อืมมันทำปฏิกิริยาแล้วนะ
ตื่นเต้นมากนะครับ ไม่รู้จะฟู่หรือเปล่า ก็โอเคนะครับ มันคงจะ <laughs> มันคงจะ ทำให้คุณได้เห็นว่า viral video คืออะไร แล้วก็ทำให้ video conversion ได้อย่างไร รวมไปถึงการใช้ความรู้ทำ educational video เพื่อให้คนตัดสินใจซื้อได้อย่างไร ผมสั้นๆ เท่านี้ขอบคุณทุกคนครับ